สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devilgamer นะครับวันนี้ก็อยู่เกม Line Ranger อีกเหมือนเดิมนะครับก็ตามที่สัญญากันไว้ครับวันนี้นะครับได้ฤกษ์นะครับในการรีวิวตัว Ranger ใหม่นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัว Limited แล้วนะครับเพราะรู้สึกว่าจะหมดไปในช่วงวันที่ 21 ที่ผ่านมานี้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับมันมีแจกฟรีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ล็อกอินนะครับครบ 15 วัน ก็ยังถือว่าเป็นตัวฟรี Ranger ก็ว่าได้นะเพราะมันแบบสำหรับเพื่อนๆที่แบบเปิดไม่ได้ในกาชานะครับก็มันจะมีแจก 6 ดาวนะ แล้วเพื่อนๆก็เอากบแดงมาอัพได้เป็น 8 ดาวอยู่ดีนะครับนั่นก็คือตัว Silver Rathalos BROWN ตัวนี้นะครับขอบอกว่าเป็นตัวยิงที่ดีที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือแบบเพื่อนๆเนี่ยต้องมีนะครับต้องมีในทีมอย่างน้อยประมาณ 1 ตัวเลยนะครับ8 ดาวนะพอๆกับต้องมีไอรอนมูน นะครับอารมณ์เดียวกันนะประมาณนั้นนะครับแต่ตอนนี้นะทีมผมนะยังไม่มีนะไอรอนมูนนะครับเพราะผมอินดี้นะก็เลยแบบไม่ใช้ไอรอนมูนนะครับก็คือแบบอยากเก็บเองไม่อยากใช้กบแดงอัพประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่เกี่ยวอะไรกันนะโอเคมาเข้าเรื่องต่อนะครับมาดู stat ของตัวนี้กันก่อนนะครับเป็นสาย splash นะครับ ใช้แร่ก็ไม่ถือว่าเยอะนะกลางๆนะครับ ในระดับ Ranger 8 ดาวนะ แล้วก็ HP ที่ 1,540,000 นะฮะ Attack ประมาณ 120,000 นะครับก็ถือว่าโจมตีแรงใช้ได้นะครับความเร็วในการโจมตีช้ามากนะครับความเร็วในการเคลื่อนไหวเร็วมากนะครับสลับกันอีกแล้วนะครับเหมือนในตัว Special Agent Brown นะครับ คือจะตรงกันข้ามกันนะครับคือตีช้ามากแต่วิ่งเร็วมากนะครับ ก็มาดู skill กันนะครับเป็น Fire Breath นะครับหรือว่าชื่อภาษาไทยน่าจะลมหายใจมังกรนะครับหรือเปล่าจำไม่ค่อยได้นะครับ skill ของตัวนี้นะครับมันจะยิงจากข้างหลังนะครับมาข้างหน้านะซึ่งความสามารถของ skill นี้ก็คือคูณ Attack นะครับ20 เท่านะครับ Splash Damage แล้วก็ Stun Enemy ในระยะ 1 วินาทีนะครับก็คือแบบ stun ศัตรูนะฮะแล้วก็โจมตีศัตรูในแนวหลังประมาณนั้นนะโอเค ก็เดี๋ยวไปลองในด่านดูก่อนนะครับซึ่งด่านที่ผมจะมาลองในวันนี้ก็คือ 240 นะครับเพราะผมยังไม่ได้จัด full team มานะก็คือแบบมีแค่ตัวสายโล่นะครับแล้วก็ตัวไออะไรอะ Silver Rathalos BROWN นะครับตัวเดียวนะก็เลยแบบยังไม่ได้ไปเล่นด่านที่สูงกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะเสียเวลานะพูดง่ายๆนะโอเค มาดู skill ของมันก่อนนะครับ เวลาติด skill นะครับมันจะยิงไปแนวหลังนะครับ ก็คือตัวหน้านะมันไม่ยิงนะครับมันอินดี้นะครับมันคือมันจะยิงไปข้างหลังให้เรานะครับ ก็คือถ้าเล่นใน PVP เนี่ยไอ้พวกแกะนะครับหรือว่าไอ้พวกแบบไอ้ตัวสายยิงของฝั่งตรงข้ามอ่ะตายซะหมดเลยนะครับ คือมันจะไม่ยิงไอ้ตัวชนของฝั่งตรงข้ามพูดง่ายๆนะครับ คือแบบถ้า skill นะติดแล้วครับแล้วมันเห็นนะศัตรูที่แบบเดินมาอยู่ข้างหลังมันจะยิงจากข้างหลังมาก่อนนะครับ ด่านนี้ก็ไม่ยากแล้วนะครับเพราะรู้สึกว่าเขาปรับด่านให้มันง่ายขึ้นนะครับ แต่พอนะครับมันยิงตัวข้างหลังหมดแล้วนะครับก็คือไม่มีตัวข้างหลังให้ยิงแล้วอ่ะมันก็จะกลับมายิงในตัวข้างหน้านะครับที่แบบยังเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็มีข้อดีและข้อเสียนะครับของตัวนี้นะ skill ของตัวนี้นะครับแต่โจมตีธรรมดาของตัวนี้นะครับมันก็จะยิงตัวข้างหน้าอยู่ดีนะครับ เฉพาะตอนติด skill เท่านั้นนะครับที่มันจะไปยิงข้างหลังสุดนะครับ เดี๋ยวลองไป PVP ดูนะครับตีเพื่อนดูนะตอนนี้มันเพิ่งวันจันทร์นะครับมันก็เลยแบบคะแนน PVP มันยังไม่ค่อยสูงนะครับก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นผลมากนักนะครับ กะจะไปตีเพื่อนแล้ว ถ้ามาเจอกันในด่านสั้นเนี่ยผมขอบอกเลยนะฮะว่าไอตัว Silver Rathalos BROWN เนี่ยเสียเปรียบเอามากๆเลยนะครับเพราะอะไรนะครับก็คือแบบเพราะถ้าแบบไอตัวชนของฝ่ายตรงข้ามแล้วมันมาแบบใช้ skill แบบไอที่แบบทะลุแรงๆนะครับก็คือแบบไอเบอร์เลอร์ซูซูนะครับหรือว่าไอพวกแบบเยลโล่เอยนะครับดัมปี้เอยอะไรพวกนี้นะครับถ้ามันโดนพวกนั้นไถไปก็เกลี้ยงหมดนะครับไปหาเพื่อนตีดูก่อนนะครับผมใช้แค่ตัวเดียวเล่นดูก่อนนะครับ มาแล้วนะครับ นี่ครับยิงไปครับ คือผมจะบอกว่านะถ้ามีเรทอสบาวเนี่ยอยู่ในทีมของเรานะ เราจะได้เปรียบฝั่งนู้นมากเลยนะครับ ถ้าฝั่งนู้นไม่มีเรทอสบาวเนี่ย เขาอ่ะเสียเปรียบเต็มๆเลยนะครับ หรือว่าแบบเพื่อนๆที่ยังไม่มีตัวเรทอสบาว8ดาวตัวนี้นะครับแล้วไปเจอกับทีมที่แบบมีเรทอสบาวเนี่ยเพื่อนๆก็จะเสียเปรียบเต็มๆเลยนะครับโอกาสชนะแทบจะ ยากมากนะครับนอกจากแบบเจอในด่านประชิดเท่านั้นนะถึงจะแบบพอที่จะต่อสู้กับมันได้นะครับ เพราะถ้าแบบเจอในด่านที่แบบไกลห่างกันหน่อยป้อมห่างกันหน่อยนะครับโอ้โหไม่มีทางที่จะชนะได้เลยนะครับ นอกจากบอทมันอาจจะโง่นะแบบใช้ item หมดก่อนนะก็คือแบบใช้ item รวดเดียวหมดก่อนเนี่ยเราโอกาสที่จะแบบตีคืนไปได้นะแล้วถ้าแบบไปเจอบอทที่แบบโหดๆไม่มีทางนะครับถ้าฝั่งเราไม่มีเรทลอสบาร์สู้เขาอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ตอนนี้นะครับต้องขอบอกว่าไอตัว Silver Rathalos BROWN นี่นะครับกับไอตัวเนี่ย Special Agent Brown นะครับ ก็คือ2ตัวเนี้ยโอ้โหมันเข้าขากันมากนะเป็นตัวแบบตัวยิงที่แบบเข้าขากันดีอยู่เหมือนกันนะฮะ เพราะเนื่องจากไอตัว ไอเนี่ย Special Agent Brown แล้วมันยิงแนวหน้านะครับ ก็คือแบบมันจะยิงไอตัวเลือดเยอะๆแนวหน้าตายหมดนะครับ ส่วนไอตัว Silver Rathalos BROWN เนี่ยมันจะยิงอยู่แนวหลังนะครับก็คือแบบ เป็นอะไรที่แบบเข้าขากันดีเหมือนกันนะแล้วยิ่งแบบมีไอรอนมูนนะครับ มาช่วย buff ไอ2ตัวนี้อีกนะโอ้โหยิ่งแบบเป็นอะไรที่แบบโหดมากนะ โหด อย่างนี้เขาแสดงว่าเขาฉลาดนะครับก็คือแบบเอาเรทลอสบาวเนี่ยไว้ทั้งทีม A และทีม B เลยนะแบบโอ้โห อย่างกับ Super Master เลยนะครับแบบถ้าเราเขาแบบสลับทีมแบบสักประมาณ5 V นะแล้วก็สลับทีมใหม่ทีมนึงแล้วก็เรียกมาสลับกันโอ้โหโหดมากๆเลยนะครับคือแบบเขาไม่เอามารวมร่างกันพูดง่ายๆนะแล้วมันจะเรียกแบบ cooldown ให้ถี่มากๆครับเดี๋ยวผมจะลองไปสู้ดูนะไม่น่าชนะนะครับ เนี่ยเจอมงไประยะไกลๆอย่างนี้ก็เสร็จแล้วนะมงมันตัวดันอยู่ดีนะครับเป็นตัวดันที่ดีเหมือนตัวหนึ่งนะครับ สู้ไม่ไหวนะครับฝั่งนู้นก็เต็มกว่านะถ้าเจอด่านใกล้เนี่ยมันจะอย่างที่บอกไปนะเจอด่านใกล้เลยทอร์บาวมันจะเสร็จนะครับแล้วยิ่งถ้าแบบเจอมงวิ่งมาด้วยนะโอ้โหไม่ต้องสู้พอดีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองตีเพื่อนกันต่อนะครับทีมนี้ก็มีเรทารอสบาวนะแล้วก็มีมงนะครับ แล้วก็มีตัวใหม่นี่นะครับล็อกเกอร์แซนดีนะครับแล้วก็อีกหลายตัวเลยนะครับก็ ใช้ได้นะทีมเขาก็จัดเต็มมาอยู่นะครับ ก็มาลองดูนะฮะ มาถึง skill นะครับเรียบร้อยไปนะ นัดเดียวนะครับ skill ทีเดียวนะครับเรทารอสบาวฝ่ายตรงข้ามตายนะครับ ก็คือแบบเวล100ประมาณเวล120ได้นะครับ แล้วฝั่งนู้นเขาใช้ skill มาโอ้โห ก็คือแบบถ้าโดนนะครับดอกหนึ่งนะครับของไอตัว skill ของเรทารอสบาวนี่นะก็คือประมาณ2ล้านนะครับตายแน่ๆนะครับไม่มีเหลือนะ แล้วก็ตัวนี้นะขอบอกว่ามันเป็นตัวที่แบบยิงไกลมากๆเลยนะครับ แต่อาจจะไกลน้อยกว่าแกะหน่อยนึงนะครับคือระยะการยิงปกติของมันนะฮะ แต่ถ้าแบบเป็นระยะการยิง skill เนี่ย นะครับมันจะยิ่งไกลเข้าไปอีกนะครับก็คือมันจะยิงไกลกว่าธรรมดาอีกนะครับระยะ skill ของมันนะครับ แล้วก็มันบวกกับมันที่มัน splash ไกลด้วยนะครับ ดูนะครับตายฝูงครับเรียบร้อยนะครับตายฝูงเลยนะครับแต่พวกนี้เลือดเยอะนะครับก็เลยไม่ตายครับทีเดียวนะ นี่ผมก็เล่นแบบดู skill ไปนะไม่ได้เล่นจริงจังนะครับ ถ้าจะเอาชนะก็กดฟรีไปนะครับแต่ไม่กดนะครับเก็บไว้เก็บเงินนะช่วงนี้ มาครับน่าจะได้เวลาแล้ว อ่ะมาแล้วนะครับดิสเคตไมนะเอ้ายังไม่ได้เหรอ มันลอยประมาณเนี่ย30วินะ มากันนะครับ ก็ต้องเขาบอกว่านะครับ skill นะครับของไอตัวเทอร์บาวนะถ้ามีไอตัวป้อมพวกนี้นะมากันมอนไว้นะมันจะไม่ใช้ skill นะครับ แต่ถ้าใช้ skill เนี่ยมันจะโหดมากเลยนะครับ เราต้องตีป้อมเป็นของเราก่อนนะมันถึงจะใช้ skill ได้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือมันต้องเห็นมอนก่อนนะถึงมันถึงจะใช้ skill stage นี้ก็ไม่ค่อยยากเลยนะครับสมัยก่อนนี่ถือว่ายากมากนะครับ เพราะไอ้ตัวดำๆเนี่ยตีแรงมากๆนะ แล้วกว่าจะดันไปถึงป้อมเนี่ยไม่ใช่ง่ายๆนะสมัยก่อนนะตอนนี้ผมว่ามันน่าจะลดความยากลงมาเนี่ย special stage ก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวก็ มาตีเพื่อนสักคนหนึ่งก็ได้นะครับมาได้ลองดูนะ โอ้โหทีมเขาก็จัดเต็มเหมือนกันนะเนี่ย ใน PVP นะผมต้องบอกว่าถ้าเรียกไอ เรทารอสบาร์ออกมาก่อนนะครับมันจะได้เปรียบนะครับ ก็รีบเอามายิงฝ่ายตรงข้ามก่อนนั่นเองนะ เนี่ยยิงทีเดียวนะครับแล้วก็เพื่อนตีสิไม่กี่ทีมองก็ตายนะครับ คือถ้าเราแบบเรียกไอ้เรทาลอสบาวได้ออกมาสักนิดประมาณสัก 3-4 ตัวนะครับฝ่ายตรงข้ามนะไม่ต้องเกิดอะพูดง่ายๆนะฮะ มันจะแบบผัดกันยิง skill นั่นเองนะ ไอตัวรถนี้ดูแบบด้อยไปเลยนะครับ คงจะต้องรอให้มันเขาปรับใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะครับ ฝั่งนู้นก็ใช้แบบไอเทมรัวๆเลยนะครับก็คือแบบ ผมใช้ไอเทมไปสักหน่อยก็ได้ครับ ก็ใช้ไอเทมแบบจัดไปมากๆเลยนะครับ บอทมันฉลาดนะช่วงนี้นะ นี่นะครับ ถ้าเรามีฝั่งนู้นเขามีเรทลอสบาวนะครับ ก็จะสู้ยากอย่างนี้นะครับ แล้วยิ่งถ้าเราไม่มีอีกนะครับก็สู้ไม่ได้เลยนะครับ แล้วเขามีไอรอนมุยนะบัฟให้เพิ่มเลือดพวกมันนะครับ เดี๋ยวลอง ใช้ไอเทมอีกดูนะครับ เผื่อชนะนะครับเพราะผมไม่ได้จัดทีมเต็มมาด้วยนะครับ จัดแค่ทีมเดียวนะ ถ้าไอเรทลอสบาวนะครับใช้ skill พร้อมกันนะ ฝ่ายตรงข้ามอะมงอะตายนะครับ นี่นะความโหดของไอเรทลอสบาวนะครับนี่นะถ้ามันเรียกมาได้เป็นฝูงๆอย่างนี้นะครับไม่นี่ยังไม่เยอะเลยนะประมาณน่าจะประมาณ 3-4 ตัวนะครับ เนี่ยฝั่งตรงข้ามนะไม่ต้องเกิดเลยนะครับ แต่เราจะต้องมีตัวโล่นะครับคอยดันศัตรูหน่อยนะครับถ้าไม่มีก็มันก็ดันมาได้อยู่ดีนะครับ หรือว่าต้องมีตัวชนโหดๆอย่างมงอะไรก็ได้นะมันดันศัตรูนิดนึงนะครับเนี่ยก็ชนะไปนะครับแต่ ทีมนี้นะที่ผมสู้ตอนนี้นะครับเนี่ยคุณอาร์มนี่นะโอ้โหก็ถือว่าทีมโหดกับผมที่เล่นอยู่ตอนนี้นะครับยังชนะมาได้นะก็ทางนี้นะมันขึ้นอยู่กับการปล่อยไอตัวเรทลอสบาวนะครับว่าจะปล่อยยังไงนะเพื่อไม่ให้เราโดนยิงก่อนอะไรอย่างนี้นะครับอยู่ที่เทคนิคอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะตัวผมนี่ก็ไม่มีมงไม่มีไอรอนมูนนะครับถือว่าเป็นตัวสำคัญทั้งนั้นเลยนะผมก็ยังชนะมาได้นะก็ดูถึงความไร้กาจของมันนะครับถ้าไม่มีตัวนี้นะผมแพ้ไปนานแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับตัวนี้นะครับ Silver Rathalos BROWN นะ8ดาวนะครับต้องขอบอกก่อนนะครับตัวนี้นะเป็นตัว Limited นะครับ ซึ่งคาดว่าอนาคตนะไม่รู้ว่าจะมีให้ไล่อีกหรือเปล่านะครับ อาจจะหาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ก็คือแบบ ต้องใช้กบแดงนะถ้าจะเอา Super Master นะครับ ก็ต้องใช้กบแดงอัพไปอย่างเดียวนะครับ หรือว่าจะหายตัวหนึ่งอ่ะไม่น่ามีนะครับ หรือว่าอาจจะมีก็อีกนานมากๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็มาดูข้อดีของตัวนี้นะครับ ก็คือแบบ ไม่ต้องพูดถึงข้อดีของตัวนี้นะ คือแบบพูดได้ไม่น่าหมดจริงๆนะครับ เยอะจริงๆอ่ะ ก็มันดีแบบดีมากๆ สรุปสั้นๆนะครับ ดีมากๆ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังสักข้อ2ข้อก็ได้นะครับ ก็คือแบบหลักๆเลยนะตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มี skill อันนี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นตัวที่ดีอะไรมากมายนะครับ ต้องพูดเลยนะครับ skill Fire Breath นี่นะครับเป็น skill ที่แบบ ค่อนข้างถือว่าแปลกใหม่พอสมควรนะครับ ซึ่งยังไม่มีตัว Ranger ไหนนะครับ ที่มัน ยิงไอตัวข้างหลังนะครับ ก็คือแบบไม่เล็งตัวข้างหน้านะครับ อย่างตัวนี้มาก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวแปลกใหม่แล้วก็เป็นตัวที่ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เพราะปกติอ่ะส่วนมากเขาเล่นกันนะคือแบบจะต้องเอาตัวดันนะครับ แล้วไอไม่มีตัวอื่นที่มายิงไอตัวยิงของฝ่ายตรงข้ามนะครับแต่ตอนนี้ไอตัวนี้นะครับปฏิวัติวงการ Line Ranger ไปแล้วนะครับ นั่นก็คือนะความโหดของ skill นะครับ มันจะยิงตัวข้างหลังแล้วก็ splash ค่อนข้างไกลด้วยนะครับ แล้วก็ damage ก็ไม่ถือว่าน้อยเลยนะครับ 20 เท่านี่ของ Attack นะครับไม่ถือว่าน้อยเลยนะครับ โดนมาทีนึงก็2.5 ล้านได้มั้งด้วยนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งครับผมลืมพูดในตอนที่รีวิวให้ดูนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับโอกาสในการติด skill ของมันเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับ พูดได้ว่ามันคือแบบตีครั้งหนึ่งอ่ะแล้วก็ skill ครั้งหนึ่งนะครับก็คือแบบ skill ไว้ skill อ่ะออก skill บ่อยมากๆเลยนะครับ ส่วนข้อดีคือข้ออื่นๆก็น่าจะเป็นพวก status มันก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดีมากๆนั่นเองนะก็ถือว่าลงตัวดีนะครับ ถึงมันจะโจมตีช้ามากก็เหอะนะครับก็ยังถือว่าดีอยู่นะฮะมาในส่วนข้อเสียกันบ้างนะครับ ข้อเสียก็ผมยังคิดไม่ค่อยออกนะว่าคือข้อเสียอะไรนะครับ ถ้าให้ผมคิดตอนนี้นะก็คือข้อเสียมันนะครับ เวลาไล่ skill นะมันจะค่อนข้างที่จะลีลาไปนิดนึงนะครับ ก็คือแบบมันช้าไปนิดนึงอ่ะ อยากให้เร็วกว่านี้อีกสักนิดนึงก็ได้เสี้ยววินึงก็ได้นะครับ คือ <laughs> มันจะเท่เกินไปครับประมาณนั้นนะครับ ถ้าออก skill เร็วกว่านี้สักนิดนึงก็ยังน่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วครับตัวนี้นะฮะ ถ้าเราแบบไป PVP นะก็คือแบบมีมงติดไปด้วยนะครับ รับรองนะครับ เป็นทีมที่แบบ perfect สุดๆนะฮะ คะแนนของ Silver Rathalos BROWN ตัวนี้นะครับ ขอให้ที่ 9.8 คะแนน ซึ่งเป็นคะแนนที่ผมให้สูงที่สุดนะครับตั้งแต่ที่รีวิว Ranger มาทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะเพื่อนๆที่แบบยังลังเลอยู่นะครับ ว่าจะอัพดีหรือเปล่านะครับ แนะนำนะครับกบแดงอ่ะยัดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ยอย่างผมเนี่ยไม่มีนะครับ ก็คือแบบไม่ได้นะครับไอตัวนี้มาเลยไม่ได้ตัว8ดาวมาเลยนะก็คือแบบได้ตัว7ดาวมาต้องมานั่งเอากบแดงมายัดเองนะครับ แล้วก็ช่วงเดือนนี้รู้สึกว่ามันจะมีกิจกรรมที่แบบได้เป็นตัว7ดาวนะ Super Master แล้วก็จะได้กบแดง7ดาวคืนมานะครับ ก็คุ้มมากๆนะแต่แบบเพื่อนๆที่แบบมีไอ้กบแดง8ดาวเหลือสัก4ตัวนะครับ ก็ยัดไปเลยนะ Super Master นะครับ คุ้มมากๆนะครับตัวนี้นะ ผมก็อิจฉานะไอ้เพื่อนๆที่แบบที่ได้ไอ้ตัว8ดาวเลยนะ ไม่ต้องมาใช้กบแดง7ดาวอัพนะโอ้โห ดีมากๆเลยนะก็วิดีโอนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะครับพบเจอกันใหม่นะในวิดีโอครั้งหน้านะครับเดี๋ยวก็จะมาเคลียร์ stage กันต่อนะฮะขอบคุณครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใครขอบคุณครับบ๊ายบาย